พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
นี่คือหน้า ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแก ที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
เออ อือฮึ
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกหรอก
เป็นไงออกไปออกไปออกไปสิ
ไป
เออไปก็ได้ครับผม
ไปไปก็ได้
อืม
Make a word to match the picture.
นคร
B. B. N. Oops. O. Oops.
ใจว่า
R. R. O. B. Robe. Bone. B. N. B. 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 O.
O
N.
N bone.
Bone. No.
Mole.
Mole. M. O. M. O. O. Mole.
Fabulous.
You know. Bone. Mole. Nose. Robe.
นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ๊ยคราบดำเฮ้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะคุณผู้หญิง นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้าน คราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย แต่น้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานนี้ตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ดเห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย
เออคิม
เช็ด เช็ดเข้าไป หืมนี่ ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหม
เจ็ด
ต้องสิ
สี่
อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
โลก
ไอ้ขี้โกง
โอ้ยนิสสัน
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่นิสสันนาวาร่าเก้าศูนย์ดูแกนั่นแหละเนี่ยจะไปนิสสันนาวาร่านาวาร่าพีรันเนอร์
แกว่าใครโกง ก็แกไง ได้สินายมาดูนี่ นี่ไง
โห
โอ้ย
นี่
นี่นี่ไงโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้
แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย ทุกคนมาดูแล้ว
ทรี อาร์ดี
มาเร็ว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 
เร็วแล้วมาดูโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ให้ฉันทีครับ
ไอ้พ่อค้าหัวหมอโกงตาช่างมาเร็วโกงตรงไหนแกอย่ามาปรักปรำนะฉันเอาเชือกผูกไว้เนี่ยฉันไม่ได้โกงพวกแกด้วยปรักปรำเหรอดูนี่
มาแล้วมาแล้ว นี่ดู
อ้าวไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าเว้ย เฮ้ยไปไหนอยู่นี่
ไปไหน เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
อ๋อ
พี่ครับพี่ครับ
ปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิดแล้วเวลาโดนจับได้มาร้องขอแบบนี้
ไม่คิด ในเวลา จะไปเจอกรุงเทพกีฬาให้แม่ได้ไงที่ไหนไหนได้เฮ้ยพี่ครับพี่ครับพี่ขอโทษครับพี่จะไปอยู่ที่กรุงเทพกีฬาเกโอ้โหขอโทษจะไปกันละพงจะมา
ได้ไงไม่ผมอยู่เลยแล้วต้อง นี่ผมขอร้องครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ นะผมสัญญาว่าผมไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมนะนะนะสงสารลูกน้องลูกกาเลยนะ
นี่แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
ก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องร้องที่พยาวเลยไป
เรียกร้องอะไรทั้งนั้นไม่ใช่นั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกอยากเรียกร้องนะนอนไปเรียกร้องกับตำรวจนอน
แกเองก็ไม่มีสิทธิ์โน่นที่พานะแคมป์ไปทำในสี่เลยไป ค่าเสียงดังอีกจะไปฟ้อง
เออ
ไปเร็ว
ที่สมิติเวชเลยไป
ไป
ไป
สำคัญเบื่อมาก
ไปผมขอร้องนะพี่ปล่อยผมด้วยขอร้อง
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอร้องอะไร
ไป
ครับ